รถหรูพรีเมียมที่ราคาโคตรถูกต้องคันนี้เลยนะคะ ลูกค้า Lexus RX 270 นะคะ ปี 2012 ตัวพรีเมียมนะคะ ลูกค้าในราคาสุดพิเศษเลยนะคะ 679,000 บาท น้องมาในรูปแบบโฉมขาวนวลๆแบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้าสีดำเป็นรังผึ้งแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า ไฟนะคะ ด้านในเป็นหลอดลูกแก้วและเรียบร้อยอยากจะบอกว่าสวยงามมากๆเลย พร้อมไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์มีให้ลูกค้ามาทั้งหมด 2 จุดนะคะ ลูกค้าเนาะระบบความปลอดภัยเราไม่ต้องพูดถึงเลยกับคันนี้ ตัวแม็กเองเนี่ยจะเป็นขอบ 16 นะคะ ลูกค้ายางใหม่4เส้นนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวซ้ายขวานะคะ มือจับนะคะ keyless เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าและในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟเขามีมาให้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าซ้ายขวานะคะ ตัวสัญลักษณ์เองนะคะ ลูกค้า Lexus RX 270 นะคะ มีให้ครบเรียบร้อยค่ะ พร้อมเซ็นเซอร์ให้ลูกค้าอีก 4 จุดนะคะ ในด้านหลังนะคะ ลูกค้านี่อ่ะเราเปิดเลยแต่กดค้างไว้ น้องก็จะเปิดอัตโนมัติเลยนะคะ ลูกค้าเวลาเราถือของเยอะๆนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ทันสมัยแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าด้านในเนี่ยโอ่งโถงกว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีม่านให้ตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าเอาไว้สำหรับวางของผลไม้อะไรเงี้ยที่แบบว่าไม่ได้หนักมากเนาะเดี๋ยวตีพาไปดูด้านในดีกว่า ในส่วนของด้านในนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ ลูกค้าตัดกับลายไม้นะคะ สวยงามมากๆเลยและที่สำคัญคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว ซื้อสดไม่มี VAT นะคะ ลูกค้าคันนี้รับไปเลยนะคะ ราคาสุดพิเศษเบาะไฟฟ้านะคะ มี memory จุดเบาะให้ถึง 3 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้ขับขี่ง่ายนะคะ ลูกค้าอยู่ที่แท่นตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวโหมดนะคะ Navigator นำทางนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกโหมดได้เลยนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นหลังคาแก้วนะคะ panoramic ด้วยนะคะ ลูกค้านี่ตีลองเปิดดูแล้วกว้างมากๆเลยลูกค้า เบาะเดิมๆนะคะ ไม่เคยหุ้มใหม่นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะคะ ว่านั่งกว้างหรือเปล่าไป ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าพอเราเปิดหลังคาแก้วแล้วเนี่ยมันก็จะดูเหมือนแบบโอ้โหโอ่งโถงไปหมดเลยนะคะ ด้านแอร์นะคะ จะเป็นช่องซ้ายขวาแยกให้ลูกค้านะคะ เบาะเดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีอะไรที่ลูกค้าจะต้องไปทำเพิ่มเติมเลยนะคะ ทิ้งท้ายตรงนี้แล้วกันนะคะ ลูกค้าเครดิตดีออกรถ0 บาทกับเซลตีแล้วกันนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ 086-865-6996 เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย